Welcome to my channel. We're gonna watch the guys in a video. Let's watch, guys. If you guys not thought about her, please comment down below and let's go.
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
Oh, what they about?
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ นกกาเหว่ากำลังฮ้อง
Oh, what is that?
อากาศกำลังดีครับ
Some vegetables?
เย็นเจี๊ยบเลย
What is it?
ควันออกปาก ควันออกปาก
She's cute. She lost some weight, I guess.
มื้อแลงพ้อกันอยู่วัดสระกำแพงใหญ่ โอ้คือเย็นแท้ท้องขาวบ่หนาวบ่
Wow. Doggy.
อย่างเย็นเลย
Wow.
เสียงนกฮ้องบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
In nature, they are building a house. That's nice.
คือเอารถเราจอดไว้นี่รถเหลียแล้วค่อยมาเอา
Wow.
กินอย่างเนี้ยค่อยมาคิดตังค์
So many things here.
จะซื้อรถอีกคันหนึงเด้อว่าจอดไว้นี่คันหนึง
เนาะ เอาไว้นี่ล่ะ เมาเบิดนี่เลย
โอ้เป็นตาแล่นออกกำลังกายหนาวๆนี่เนาะ
Wow.
แล่นแล้วอุ่นเด้
นี่จะนอนอาบน้ำนอนนี่ อาบบ่
โถ
อาบแล้วเนาะ
จุไม่เป็นชุดมันดีเนี่ยพ่อเอก
จุชุดจุ
Oh my.
เบ้าตับใหม่ๆเลยด้วยนี่
ของเราน่ะงามเด้
ตับใสกิกเลย
What is it?
อันนั้นหมากอย่างบ่ย้ำเอาก็เอาให้มัน สีดา
ชุดเท่าไหร่นะครับยังเด็ก
มาถึงที่
โอ้คือเย็นแท้
เย็นอีหลี ใครตอนมาหันล้มมือวานหรือว่ามัน
เมื่อคืนนี่อยู่อันนั้นหนาวแฮงร้อยเอ็ดพนมไพรโอ้อัน
ทั้งลมทั้งเย็นเนาะ
พนมไพรก็หนาวคักคือกันอยู่
บ่อยากเนื้อสมกินได้
Wow.
บ้านตับเต่าก็หนาว
เนี่ยมันดีน้ำเจ้าของนั่นกินได้
มีนนสังมือเดียวเนาะ
มีโนนสางมื้อนั้นบ่หนาว
สมน้ำสองถุง
Woo!
แม่ว่าลูกแม่ เออไม่ได้ไปตลาดน้ำแม่แล้ว
Sorry. It's for my
ไปอยู่ เอาแล้วบ่ได้ไป
Wow.
บ่ไปหรอกเนาะจอยเฮา
ต้องแล่นออกกำลังกายบ่จั่งสิอุ่น ให้เหงื่อออก
Wow.
แต่ยังว่าบ่ไป ห่วย
Wow.
แต่ยังว่าบ่ไป
ดวงอาทิตย์บ่ทันขึ้นกำลังสิขึ้นครับ
Bro, it looks so good. Oh my god.
But there is no more house and life.
เย็นเจี๊ยบเลย
Here are some I saw somewhere left the screen.
เย็นเจี๊ยบเลย
หอมเท่านี้บ่เอาป่ายังเห็ดปลานิ่มอยู่บ่ มีบ่
มื้อแลงก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ
Wow.
พี่น้อง FC แฟนคลับศรีสะเกษ
FC, what's the FC?
วัดสระกำแพงใหญ่
They are calling so many times.
รถเหยียบขีดเตียงดิ
มานี่ ปลาขาว
ว่าที่ได้ปั้นเปลี่ยนหลักอันนี้ไม่ด้วยเหรอพี่
โดไปทางใด
ปลาหนังมันเหรอ
Wow. Wow.
ยา
ถนนนี่ใครคลอง
What is that? No.
ทองขาว
Oh my god. <laughs>
ท้องขาว
I think first I'm dead. Oh my god.
ยา
โดไปใส่คือบ่มา
Hanging out like that. Between the daughter and mom.
หนาวไหมลูก
She slapped her ass, right? Oh my god.
อาบน้ำโอ่งเป็นจั่งใดนี่
The trigger in.
ฮะ คือสิหนาวคักเนาะ
แข็งเลยเหรอ
น้ำในโอ่งนะยกขันอาบ โอ้ยหนาวอีหลีนี่
หนาวไหมอยู่บ้านเราหนาวไหม
จ้ะจริงจ้ามาจ้ะจริงจ้า
บ้านนี้บักทัวบอก
Why?
โอ้ยอยากง่วงเหรอเนี่ย
ไปไว้ปีอยู่ปะดา
ไม่ได้ถึง
Oh my god.
แม่บีรถท้องขาว
อาบน้ำแล้วเหรอลูกหนาวไหมบ้านเราหนาวไหมลูก
ซี่โครงบอก
หนาวไหม
เอาสิล่ะท่านไปพักต้ม
Okay.
โอ้ยหนาวแฮงสิได้แล่นออกกำลังกายจักรอบหนึ่งบ่
ถุงใหญ่ๆมาเลยลูก
เดี๋ยวไก่ไงก็ไปลองไก่
แล่นไปฮอดพุ่นแล้วก็แล่นลงมานี่
She's so energetic today.
ว้าย มา
จอยมือเลี้ยงนี่แหละ
เอาแต่ไหนมาสิถือซอย
โอ้ไปชื่อไปถือหุ่น อุ้ยอันนั้นแสบๆนั่นน่ะหอยท้องหอยที่กินบ่
ใช้หอย ฮะ
No.
แล้วผมเห็นใจเงินอยู่
เงิน860 บาท
โอ้นี่แตกเลย นี่เนาะ
มันสุด
มันนั่น มันมีไรเนาะเราบ่ได้มันแตก
บ่
Wow.
ที่จริงเป็นทางคอนกรีตเด้
Yeah.
บัดนี้
เพิ่นเอายางมาลาทับ
เพิ่นมีงานกฐินอยู่นี่ครับเป็นพวกเกี่ยวกับทางหลวงทางหยังนะเพิ่นมาลาดให้
Yeah.
แต่ก่อนเพิ่นเป็นเจ้าภาพกฐินอยู่นี่วัดหนองคูนี่แหละกรมทางหลวงอะไรหยังเพิ่นมาเฮ็ด
Bro, they're
ให้
throwing the others actually.
รถใหญ่เรียนแทนจะดียี่บีด้วยเนาะ
The anyone
เป็นคอนกรีตแต่ว่าลาดยาง ทับ
bother them?
โดนนะเติมไปเลยนะ
ดวงอาทิตย์บ่ทันขึ้นเลย ใกล้แล้ว แจ้งซ่าเนาะหน้านี้เนาะ แจ้งซ่า
Oh my god, someone's stretching again.
โอ้บรรยากาศกำลังดีเลย
I should make me stretch.
ทองขาว ขวดหยังนอน
Yeah. Hi.
<laughs> หยาดแม่ละ
นี่มาแล้วโดมาแล้ว
คุณดู
คุณโด
<laughs> อาบน้ำก็เดินแป๊บนึง
ได้บรรยากาศเลย
ตอบกันดีดี
นกกระเหว่าฮ้อง
Not playing each other. No. No.
รถสวีรถเพิ่นยิ้มบุก
มันคือมาแฮงแท้
No.
รถเพิ่นสิบุบ
No.
ขอบคุณพี่น้อง
No.
FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับมื้อแลงพ้อกันอยู่
Let's end like that. Bro. Oh, this Yamaha. I think it's Yamaha. Bro. Who's the owner? This motorcycle, I wonder. Anyway, let's end the video, guys. If you guys not what about them, please comment down below. Take care of yourself, guys.